การที่เป็นเนื้องอกเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก เซลล์ที่มันตายอะค่ะ เซลล์ที่มันตายหรือเซลล์ที่มันเจริญเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญผิดที่นะคะ แผนปัจจุบันเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญผิดที่ก็คือเซลล์ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ มันเกิดเพราะอะไรนะคะ สมมุตินะคะอย่างคุณสุเพนเนี่ยเขาเป็นไทรอยด์มันจะเกิดที่คอใช่ไหมคะ บางคนก็เป็นคอหอยพอกเป็นพอกอย่างเงี้ย หรือบางคนเป็นก้อนของไทรอยด์อย่างเงี้ย มันเกิดจากการกินอาหารนะคะ แล้วเขาเรียกว่าพิษร้อนเหมือนกันธาตุไฟมันสูง สมมุตินะ เขากินอาหารอาหารไม่ย่อยเป็นกรดไหลย้อน หรือใช้เสียงเยอะพูดมากอย่างเงี้ยค่ะ หรือพวกชอบกินแบบส้มตำปูปลาร้าเยอะๆค่ะ มันเป็นพิษร้อน ส้มตำใส่พริกเยอะๆ ใส่ปลาร้าเยอะๆ มันกินแล้วมันเพิ่มธาตุไฟ เพราะไฟพวกนี้ค่ะ ตีขึ้นมาตีขึ้นมา กระเพาะกรดไหลย้อนตีขึ้นมา ลมพิษตีขึ้นมา แล้วมันไปเผาที่คอนะ ลมร้อนปะทุที่คอตรงเนี้ยทำให้คอมันเกิดการอักเสบ เผาทุกวันกินทุกวันค่ะ พี่กินส้มตำทุกวัน พี่กินน้ำหวานน้ำแข็งทุกวัน ธาตุไฟในตัวเผาขึ้น เผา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  ตรงนี้คอของพี่จะเกิดการอักเสบ และ มีการบวมเกิดขึ้น บวมหรือพองเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยคนที่คอโตพองๆอ่ะสังเกต ชอบกินอะไรเผ็ดร้อนแล้วใช้เสียงในการพูดมาก หรืออาจจะพูดเยอะ หรืออาจจะเป็นนักร้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คอมันอักเสบ เพราะคออักเสบแล้วทำยังไงร่างกายของเราอะค่ะ มันฉลาด นะคะ มันสร้างเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อหรือเซลล์หนาๆเข้ามาแปะอยู่โซนตรงนี้ค่ะ ยิ่งเราโดนเยอะๆอะค่ะนะคะ มันก็ยิ่งเพิ่มเซลล์อะ ให้มันแข็งมันหนาเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้พิษร้อนตัวเนี้ยมันเข้าไปกระแทก หรือไปทำให้เนื้อตรงเนี้ยมันแสบหรืออักเสบนะคะ คอพี่ก็จะบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นเป็นเนื้อหนาๆขึ้นเลือดพี่ก็ไหลเวียนไม่ดี กลายเป็นก้อนเนื้อนะคะ ก้อนเนื้อเก่าๆก้อนเนื้อเสียหรือว่าเป็นพวกน้ำเหลืองเสียเป็นก้อนนะคะปะทุอยู่ที่เนี้ยนะคะ เป็นเนื้องอกที่เซลล์ตายปะทุอยู่ที่เนี้ยมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เราไม่รู้สาเหตุ ถ้ายิ่งก่อตัวขึ้นเราก็กินเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันก็ใหญ่ๆใหญ่ๆกลายเป็นเซลล์ก้อนเนื้อได้อยู่มดลูกเหมือนกันมดลูกเกิดการอักเสบอาจจะกินของทอดของมันของกินอาหารเสริมเยอะนะคะ มันกระทบมดลูกมดลูกของเรามันอ่อนๆบางๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็อยู่ปกติเป็นกล้ามเนื้อเรียบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไปกินของเผ็ดอะไรมันไปกัดพอไปกัดขึ้นมันก็กลายเป็นอะไรอย่างก็เนื้อเยื่อเจริญผิดที่กลายเป็นนูนพูนขึ้น กลายเป็นเนื้องอกขึ้นเงี้ยเฮ้ยแก้ยังไงพี่ก็ต้องผ่าออก ถ้ามันแข็งแล้วไม่สามารถกินภู่หลานละลายได้ แต่ถ้าเพิ่งก่อตัวอย่างของพี่สุเพนอ่ะอาจจะเพิ่งก่อตัวหรือเป็นน้ำแบบเนื้ออ่อนๆเป็นถุงน้ำมันละลายออกได้ แล้วปรับอาหารไม่ให้เรากินร้อนเกินไป นะคะ ไม่ให้กินของเผ็ดของมันของอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆ ปรับอาหารเนาะ มันก็หาย แต่ถ้าถามว่าการภู่หลานมันยุบได้ไหม กรณีไม่ได้แข็งตัวมาก หรือว่าเพิ่งก่อตัวมันยุบได้ เพราะว่าเซลล์พวกเนี้ยมันจะไปละลายของเสียหรือก้อนของเสียพวกเนี้ย แล้วปรับอุณหภูมิร่างกายให้มันอยู่สมดุลไม่ร้อนเกินไป พอร่างกายที่มันไม่แสบไม่ร้อนนะคะ อุณหภูมิมันเย็นขึ้น ตัวที่มันบวมๆ มันก็จะลดลง คอที่มันพองๆ มันก็จะลดลง มันก็จะหายไปเองเนาะ อันนี้เข้าใจ แต่ในกรณีคนเป็นเนื้องอกก้อนใหญ่ๆ เยอะๆ แสดงว่าสะสมมานาน เอาไม่อยู่ ภู่หลานเอาไม่อยู่ พี่ก็ต้องผ่า คนไปผ่าเนื้องอกก็ขึ้นอีก คนไปผ่ามดลูกก็ขึ้นอีก แสดงว่าไม่ได้ปรับที่อาหาร กินแบบเดิมนะ กินยามันก็ออก กินยามันก็ออก มันต้องปรับอาหาร ยังไงอะ 50% นะคะ โรคของเราที่จะหายคือการปรับอาหาร ต้องไม่กินอย่างเดิม ถ้ากินอย่างเดิม กินปูปลาร้าอย่างเดิมก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ มันไม่หาย มันขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ นะคะ โอเคเจ้า